คุณผู้ชมคะขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของกองบินที่ สี่สิบเอ็ด กองทัพอากาศนะคะได้ขึ้นบินสำรวจโดยพบสัญญาณช้างสามเชือกของพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะว่าอยู่บนเขาห่างไปกว่า หนึ่งกิโลเมตร เฮลิคอปเตอร์กองบิน สี่สิบเอ็ด ของกองทัพอากาศโดยนาวาอากาศเอกปละธรจีทวัฒน์ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด ได้นำนายพลพลธงเอกหัวหน้าควานช้างปางช้าง Elephant Nature Park อี พี เอ็น มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมติดตามช้างที่สูญหายจากน้ำท่วมโดยมีสัตวแพทย์หญิงวรังคณาลังกาพินนายสัตวแพทย์เพชรทิศักดิ์สมบัติภูธรร่วมบินสำรวจ นาวาอากาศเอกปลธรได้เปิดเผยค่ะว่าฮอนั้นเริ่มบินจากปางช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ตามจุดที่สงสัยซึ่งระดับน้ำเริ่มที่จะค่อยๆลดลงนะคะช้างกลับไปใช้ชีวิตได้บางส่วนรถวิ่งไปมาในหมู่บ้านได้แล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือน้ำที่ปางช้างค่อนข้างที่จะแรงระหว่างการสำรวจได้ใช้กล้องอินฟราเรดบนเครื่องพบลักษณะเป็นช้างสามชีวิตระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรจากปางช้างซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเป็นช้างที่กำลังตามหาและพบช้างที่ตายอยู่ด้วยต้องให้ทางด้านมูลนิธิเข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง ทางนี้กล้องอินฟราเรดจากฮอนะคะสามารถจับสัญญาณช้างได้สามเชือกเชือกหนึ่งกำลังเดินขึ้นเขาอีกสองเชือกนิ่งอยู่กับที่คาดว่าเป็นช้างที่ นำมาหลบเอาไว้บนเขาซึ่งได้พิกัดในการให้ควานช้างออกติดตามแล้วขณะที่ทางสัตวแพทย์เปิดเผยว่าจะกลับไปคุยกับทีมหน้างานว่าจะเป็นช้างเชือกใดและใช่พังฟ้าใสที่ตามหาหรือไม่ซึ่งยังไม่ทราบชัดเจนและตัวเลขของช้างทั้งหมดที่สูญหายเท่าไหร่